ท่าเต้นสแวักคาตานะแฟน โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาจัดคาตานะกันสักหน่อยนั่นเองนะครับนั่นทุกคนก็กล่าวว่าจะเป็นงบแค่หนึ่งร้อยเพชรเท่านั้นนะทุกคนไม่รู้จะออกหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็เห็นมีหลายช่องนะทุกคนสุ่มแค่สิบเพชรก็ได้เลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับนะทุกคนที่ผมเล็งๆไว้นะครับ ผมก็จะเอาเป็นคาตานะสีชมพูอันนี้นั่นเองนะครับมาถัดไปเลย ถัดไป แล้วก็มาดูท่าเต้นครับท่าเต้นผมก็กล่าวว่าจะเอาเป็น ไออันนี้นะครับท่าเต้นที่สองนะทุกคนอ่ะ ยืนยันครับ ยืนยันยัง โอเคยืนยันนะ สองอันนี้ครับรางวัลใหญ่ เฮ้ยหนึ่งเพชรเองว่ะทุกคน หนึ่งเพชรเองมาหนึ่งเพชรไปแค่หนึ่งร้อยเพชรก็พอนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ อ๋อรางวัลใหญ่อะไรวะงงงงจัดเลยทุกคน เลขการออกครับหนึ่งเพชรเก้าเพชรสิบเก้าเพชรสี่สิบเก้าเพชรหนึ่งร้อย สิบเก้าเพชรหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเพชรนั่นเองนะครับนะทุกคนเออ ก็หมดประมาณสามร้อยกว่าเพชรนะทุกคนอ่ะ มาเก้าเพชรมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรออกวะ เฮ้ยคาตานะออกไอ้เหี้ย แค่สิบเพชรเองเว้ยทุกคน เฮ้ยแค่สิบเพชรออกว่ะ ท่าทางคงไม่ต้องเอาแล้วมั้ง เอาแค่คาตานะนี่แหละทุกคน เย็ดเข้เมื่อก่อนนี่แบบโคตรแพง เมื่อก่อนโคตรแพงตอนนี้ล่ะ โคตรถูกคาตานะแบบเกลื่อนตลาดมากนี่เลย นี่เลยโอ้โหอย่างเท่ครับทุกคนดูดิยอดเก้ โอ้โหคลิปนี้มาสั้นอีกแล้วว่ะทุกคน ยังสวยครับนะทุกคนประมาณสิบเพชรนะทุกคนที่สุ่มไปนะแค่สิบเพชรเองอ่ะทุกคนควรจัดนะทุกคนควรมีไว้นะ เออแต่ว่ามันสวยดีนะครับผมชอบเอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์มันดูแบบอลังการงานสร้างดีนั่นเองนะครับนะทุกคนเยสเคแค่สิบเพชรนะทุกคน นะ เมื่อวานได้มาสามร้อยเพชรวันนี้ได้คาตานะอีกโอ้โหโคตรคุ้มคุ้มเกินคุ้มนะทุกคน ฮ่าก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ละกันนั่นเองนะครับทุกคนดูดีอย่างเท่